สวัสดีนะคะสำหรับทุกคนที่หลงเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะ วันนี้ก็จะมาสปอยหนัง ที่หลายๆคนคงจะเคยเห็นผ่านตากันมาบ้าง หรือบางคนก็ดูมาบ้างแล้ว เรื่องนี้ก็จะขอสรุปตามการเรียบเรียงของตัวเองแล้วกันเนาะสำหรับเรื่องย่อของหนังเรื่องนี้นะคะ ก็คือมีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ๆวันหนึ่งเขาก็ถูก สิ่งที่ระบุไม่ได้ว่าคืออะไรนะคะ ถือช้อนขึ้นมาแล้วก็ไล่ตีเขาค่ะ ซึ่งเขาก็ยังระบุไม่ได้ว่าสิ่งนี้คืออะไร แล้วมาไล่ตีเขาทำไม ตีเขาไปเพื่ออะไร ถ้าอยากจะทราบนะคะ ก็สามารถตามได้ในสปอยนี้หรือว่าจะไปดูหนังเต็มได้เลยค่ะพอเปิดเรื่องมาเราก็เจอกับผู้ชายที่ชื่อว่าแจ็ค แจ็คเนี่ยเขาถูกสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตไม่รู้บางอย่างนะคะ ถือช้อนแล้วก็ไล่ตีเขาค่ะ ซึ่งตีเขาตลอดเวลาจนเขาเนี่ยทนไม่ไหวค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เขาก็ได้ โทรศัพท์ค่ะ เพื่อจะไปแจ้งตำรวจ เขาก็เล่าให้ตำรวจฟังว่าเนี่ย ผมเจอใครก็ไม่รู้มันบุกเข้ามากลางดึก มันอาจจะฟังดูแย่ไปหน่อย แต่ว่าไอเนี่ยมันใช้ช้อนตีผม ซึ่ง ตำรวจนะคะ ก็คงไม่เชื่อหรอกค่ะว่าใครจะเอาช้อนมาทำร้ายร่างกายกัน ภาพนะคะ ก็ตัดไปที่ผีช้อนนะคะกำลังคว่ำโทรศัพท์ของแจ็คค่ะ พอคว่ำเสร็จเขาก็ใช้ช้อนนะคะ ตัดสายโทรศัพท์อะค่ะ แบบใช้ช้อนหั่นหั่นหั่น ภาพก็ตัดไปที่แจ็คก็ยังโดนไล่ตีอยู่เหมือนเดิม ซึ่งไม่มีใครมาช่วยแจ็คเลย ตีไปเรื่อยๆ ตีไปทุกที่ ตีไปตลอดเวลาจนเขาเนี่ยเล่าให้แฟนของเขาฟังนะคะ ว่าเขาเนี่ยถูกตีด้วยช้อน ซึ่งแฟนเขาอะก็เหมือนจะไม่เชื่อ เขาก็เลยพาตัวเองนะคะ ไปหาหมอ ให้หมอดูว่า เนี่ยผมเป็นแผลแบบเนี้ย ซึ่งหมอก็บอกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ก็เป็นแค่รอยฟกช้ำเฉยๆ ซึ่งแจ็คก็ได้บอกว่า มันไม่ใช่ปัญหาได้ยังไง เพราะว่าผมมีรอยแบบเนี้ยทั้งตัวเลย เขาก็ได้เปิดหลังให้ดู ซึ่งมีแต่รอยจ้ำเต็มไปหมดเลยนะคะ แฟนเขานะคะ ก็ได้แนะนำให้เขาถ่ายรูปสิ เขาจะได้มีหลักฐานว่าเขาเนี่ยโดนทำร้ายจริงๆ แจ็คก็เชื่อค่ะ ก็ถือกล้องไปเลยวันนั้น ทีนี้เขาก็แบบ ล้มลงไปกับพื้นนะคะ แล้วเขาก็ถือกล้องขึ้นมาเพื่อที่จะถ่ายผีช้อนนะคะ แต่ปรากฏว่า ภาพที่เห็นในรูปถ่ายอะค่ะ เป็นภาพเบลอๆ ซึ่งไม่สามารถบอกได้ว่ามันคืออะไร สรุปก็คือไม่มีหลักฐานที่จะแสดงว่าเขาโดนตีด้วยช้อนจริงๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แจ็คก็เริ่มทนไม่ไหวกับชีวิตแบบนี้ละ เขาก็เลยเดินไปที่ครัวค่ะ แล้วเขาก็ได้หยิบมีดนะคะ มีดทำครัวขึ้นมา แล้วก็เสียบคอของผีช้อนไปเลยค่ะ เต็มเต็มคอ ผีช้อนก็แบบท่าทางดูไม่ได้เจ็บปวดอะไรเท่าไหร่นะคะ ก็ดึงมีดออกมาจากคอตัวเองอย่างชิวๆ แล้วก็หันกลับไปทางแจ็คค่ะ เหมือนจะแบบจะจี้แจ็คอีกรอบนึง แต่สุดท้ายเขาก็ทิ้งมีดไปแล้วก็เลือกที่จะใช้ช้อนตีแจ็คเหมือนเดิมค่ะ แจ็คนะคะก็ได้เห็นสัญลักษณ์ที่ข้อมือของผีช้อนนะคะ ว่ามันเป็นรูปสัญลักษณ์อะไรสักอย่าง เขาก็เลยได้นำสัญลักษณ์เนี้ยเดินทางไปที่ที่หนึ่งค่ะ ซึ่งไปปรึกษากับหญิงคนนี้นะคะ ก็ไม่ได้ให้คำแนะนำอะไรแจ็คมากมายค่ะ เขาก็พูดแค่ว่าเนี่ย ไอเนี่ยมันจะใช้ช้อนตีคุณจนตาย ตีคุณไปเรื่อยๆ ตีจนกว่าคุณจะหมดลมหายใจ เขาก็ บอกแค่นี้ค่ะ ซึ่งก็ไม่ได้ช่วยอะไรกับแจ็คเลย แจ็คนะคะที่เริ่มจะทนไม่ไหว เขาก็ได้ไปหยิบปืนนะคะ พอเห็นผีช้อนที่ไหน เขาก็ยิงกราดผีช้อนเลยค่ะ ก็ตามนั้นค่ะ ผีช้อนไม่เป็นอะไรเลย หนังนะคะ ก็ได้ตัดไปที่ผีช้อนเนี่ยได้ไล่ตีแจ็คไปในทุกๆที่ค่ะ แจ็คหนีไปที่พีระมิดนะคะ ก็ยังตามไปที่พีระมิดค่ะ หรือว่าแจ็คจะขี่รถนะคะ ก็ยังแบบมาดักทางได้ถูกจน แจ็คตัดสินใจจะขี่รถชนผีช้อนค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าผีช้อนก็เกาะหลังคารถไปได้อย่างสวยงาม ในหนังก็จะเป็นภาพของผีช้อนไล่ตีแจ็คไปในทุกๆที่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำ หรือว่าทำเนียบขาวนะคะ ไม่ว่าแจ็คนะคะจะอาบน้ำอยู่ผีช้อนเนี่ยก็ได้ถือช้อนนะคะ ไปไล่ตีแจ็คค่ะ ไม่ว่าจะตีที่พุง ตีที่มือ ตีในที่ต่างๆนะคะ จนแจ็คเนี่ยทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว เขาก็เลยเปิดคลังอาวุธตัวเองนะคะ ด้วยสายตาที่มุ่งมั่นของแจ็คนะคะ แจ็คก็ได้แบกปืนเนี่ยไป 3-4 กระบอกเลย เพื่อตามหาผีช้อน พอเจอหน้าผีช้อนปุ๊บเขาก็ยิงเลย ซึ่ง ผีช้อนก็ไม่เป็นอะไรเหมือนเดิมค่ะ ต่อมานะคะ เขาก็คิดที่จะใช้ระเบิดกับผีช้อน ซึ่งแน่นอนว่าผีช้อนก็เดินออกมาจากกลุ่มควันตรงนั้นได้อย่างสวยงามค่ะ ซึ่ง ไม่ได้เป็นอะไรเลย มีเพียงแค่เศษไฟที่ติดอยู่ตามเสื้อผ้าเท่านั้นเอง ผีช้อนนะคะ ก็ได้ถือช้อนตามแจ็คไปในทุกๆที่เหมือนเดิม ในตอนต่อมานะคะ แจ็คนะคะ ก็ได้คลานหนีผีช้อนไปเรื่อยๆ ซึ่งผีช้อนนะคะ ก็ใช้ช้อนตีแจ็คเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ ช้อนเนี่ยได้หักกระเด็นออกเป็น2ท่อนนะคะ ซึ่ง แจ็คก็ได้คิดในใจว่าเขาเนี่ยรอดแน่นอน เพราะว่าช้อนเนี่ยได้หักลงไปแล้ว แต่สุดท้ายนะคะ ผีช้อนก็ได้ควักช้อนที่อยู่ในตัวตัวเองเนี่ยเป็นอีกร้อยๆอันนะคะ ออกมาเพื่อตีแจ็คต่อนะคะ ต่อมาแจ็คก็ได้ไปปรึกษากับคนบนอินเทอร์เน็ตนะคะ เขาก็ได้แนะนำวิธีการให้กับแจ็คมากมายนะคะ ที่จะจัดการกับผีช้อน ซึ่งแจ็คก็ได้เลือกวิธีการหนึ่งมา นั่นก็คือการเตะผ่าหมากผีช้อนค่ะ ซึ่งแจ็คนะคะก็เดินมาด้วยหน้าตาที่มุ่งมั่นมากๆ เขาก็มองไปที่ขาของผีช้อนนะคะ ดูไม่มีพิรุธเท่าไหร่เลย รอจังหวะที่ผีช้อนนะคะ แยกขาออกนะคะ เมื่อได้จังหวะเขาก็เตะไปที่กลางหว่างขาของผีช้อน ซึ่งทำให้ขาของเขานะคะ ติดอยู่ที่ตรงนั้นของผีช้อนค่ะ เขาก็ออกแรงนะคะ ดึงจนสุดท้ายก็หลุดออกมา ก็เห็นได้ว่าที่รองเท้าของเขานะคะ เต็มไปด้วยไส้เดือนแล้วก็หนอนนกต่างๆนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าในตัวของผีช้อนก็น่าจะมีแต่ สิ่งมีชีวิตพวกนี้ค่ะ ซึ่งทำให้แจ็คเนี่ยรู้สึกแหยะแยงมากๆค่ะ ซึ่งวิธีการต่อมาที่เขานำมาใช้นะคะ ก็คือการกอดกับผีช้อนค่ะ แน่นอนว่าแจ็คก็ไม่ได้กอดธรรมดาค่ะ เขาก็ได้ไปนำปลอกคอสุนัขนะคะ หรือว่า หนามต่างๆนะคะ มาพันที่ข้อมือค่ะ แล้วก็ถือมีด หลังจากที่เขาเจอผีช้อนนะคะ เขาก็ มากอดกันมากอดกันอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งผีช้อนก็ไม่ได้ดูท่าทางจะอยากกอดเขาสักเท่าไหร่ พอแจ็คนะคะ เอื้อมมือไปกอดผีช้อน ผีช้อนก็เอี้ยวตัวหลบค่ะ ซึ่งทำให้แจ็คเนี่ยกอดตัวเองเข้าเต็มๆ วิธีต่อมาที่เขาเลือกนะคะ ก็คือวิธีการใส่เสื้อผ้าหนาๆค่ะ แจ็คนะคะ ก็เลยใส่เสื้อกันหนาว ใส่เสื้อเป็น10 10ชั้น ใส่กางเกงอีกเป็น10 10ชั้น แล้วก็ใส่หมวกกันน็อกค่ะ ซึ่งผีช้อนเนี่ยก็ได้ตีแจ็คนะคะ ที่หมวกกันน็อกอย่างเดียวค่ะ ตลอดเวลาที่เขาใส่เสื้อผ้าหนาๆ ทำให้แจ็คเนี่ยรู้สึกปวดหูแล้วก็แสบหูมากๆ เขาก็จะ เอาที่อุดหูนะคะ มาอุดหูตัวเอง แต่ว่าผีช้อนก็ตีมือเขาทำให้ที่อุดหูร่วงหายไปหมดนะคะ แจ็คที่โดนตีจนทนไม่ไหวแล้ว จนเขาแบบปวดหัวมาก เขาก็เลยบอกว่าให้ตีที่ตัวสิ อย่าไปตีที่หัว เขาก็เลยตัดสินใจถอดเสื้อหนาๆออกนะคะ แล้วก็หันไปหาผีช้อนบอกว่าเนี่ยมาตีที่ตัวสิ ตีตรงไหนก็ได้ อย่าตีหัวอีกเลย ผีช้อนก็ยังตีที่หัวแจ็คอยู่ตลอดเวลาค่ะ จนภาพตัดมานะคะ แจ็คกำลังนอนคลานอยู่กับพื้น โดยการที่เขาเนี่ยใส่หมวกกันน็อกเพียงใบเดียวค่ะ สุดท้ายค่ะ แจ็คก็ยอมแพ้ในการที่จะใส่หมวกกันน็อก เขาก็ถอดหมวกกันน็อกออกนะคะ แล้วก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ ว่าผีช้อนนะคะ ได้สวมหมวกกันน็อกคืนให้แจ็คเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ใช้ช้อนนะคะ ตีไปที่หมวกกันน็อกต่อไปค่ะ ต่อมานะคะ แจ็คก็ได้เลือกอีกวิธีหนึ่งที่คิดว่าน่าจะ work ค่ะ เพราะว่าวิธีนี้นะคะ เขาบอกให้แจ็คเนี่ยทำไมไม่ใช้แม่เหล็กดูดช้อนไปล่ะ เขาจะได้เอาช้อนมาตีแจ็คไม่ได้ แจ็คนะคะ ก็ได้พาผีช้อนนะคะ ไปที่ศูนย์วิจัยนิวเคลียร์ หลังจากที่ไปที่ศูนย์วิจัยนิวเคลียร์แล้วนะคะ เขาก็พาผีช้อนนะคะ ไปที่โซนแม่เหล็กแรงสูงค่ะ พอเข้าไปถึงปุ๊บก็เหมือนจะได้ผลนะคะ เพราะว่าผีช้อนเนี่ยเริ่มขยับไม่ได้แล้ว เพราะว่าโดนแม่เหล็กดูด แล้วก็แม่เหล็กก็ได้ดูดช้อนในมือของผีช้อนเนี่ยไปติดกับเสาไว้ค่ะ ซึ่งแจ็คเนี่ยก็ยิ้มเลยว่าเขาเนี่ยรอดแน่นอน เพราะว่าดูเหมือนว่ามันจะได้ผลที่สุดแล้ววิธีนี้ จนสุดท้ายเขาก็เห็นผีช้อนนะคะ เหมือนจะหยิบอะไรสักอย่างหนึ่ง เขาก็เลยขมวดคิ้วแล้วก็มองไปที่ผีช้อนค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่ผีช้อนหยิบขึ้นมาจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากช้อนค่ะ เขาก็หยิบช้อนไม้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะตีแจ็คต่อ ภาพก็ตัดไปที่ผีช้อนกำลังไล่วิ่งตีแจ็คด้วยช้อนไม้แทนค่ะ วิธีสุดท้ายนะคะ ที่แจ็คเลือกมานะคะ วิธีนี้นะคะ ก็เป็นวิธีการสู้กับผีช้อนด้วยช้อนเหมือนกันค่ะ แจ็คนะคะ ก็ถือช้อนในบ้านตัวเองเนี่ยมาอันนึงเลย แล้วก็มองไปที่ผีช้อนด้วยความมุ่งมั่นว่าสู้ได้แน่นอน หลังจากนั้นไม่นานนะคะ หลังจากที่ทั้งสองคนนะคะ เข้าปะทะกันนะคะ แน่นอนว่าคนที่ใช้ช้อนมาเป็นปีๆอย่างผีช้อน หรือว่าใช้ช้อนมาทั้งชีวิตอย่างผีช้อนเนี่ย ก็ต้องชนะอยู่แล้วค่ะ ซึ่งแจ็คเนี่ยก็แพ้ไปอย่างง่ายดายเพราะว่าเขาเนี่ยไม่เคยจะใช้ช้อนมาตีใครมาก่อน ทำให้ผีช้อนเนี่ยได้ช้อนที่แจ็คเอามาอีกอันนึงนะคะ เป็นอาวุธ เขาก็เลยมีช้อน2อันเพื่อใช้ตีแจ็คค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสปอยเรื่องผีช้อน คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะคะ ถ้าใครหลงเข้ามาดูก็ขอขอบคุณมากๆเลย แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยเล่นกันได้นะคะ ว่าถ้าคุณเจอผีช้อน หรือคุณเจอผีลักษณะเนี้ยคุณจะทำยังไง คุณอยากจะให้แจ็คทำยังไงต่อไป ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยเล่นกันได้ค่ะ